ทีมชาติไม่แน่ เป๊ปยืนยันคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรสุดท้าย เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าเขาจะคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรสุดท้าย พร้อมแย้มโอกาสหันไปคุมทีมชาติในอนาคตครับโดยกุนซือวัย 53 ปีกำลังเข้าสู่ปีที่ 9 ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมโดยตกเป็นข่าวเรื่องการอำลาทีมรวมไปถึงคดีกฎการเงินกับพรีเมียร์ลีกก่อนจะสยบข่าวลือด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่ไปอีก 2 ปีเมื่อเดือนที่ผ่านมานั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวยืนยันเรื่องอนาคตว่าจะมีทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรสุดท้ายโดยเขาอยากจะมีช่วงเวลาการใช้ชีวิตส่วนตัวที่มากขึ้นและก็มองว่างานคุมทีมชาติอาจจะเป็น job ที่เหมาะสมกับเขาในอนาคตโดยเป๊ปเปิดเผยว่าเวลานั้นจะมาถึงเมื่อผมรู้สึกควรพอได้แล้วและผมจะหยุดแน่นอนผมไม่ได้กำลังจะพูดถึงแผนการในอนาคตระยะยาวแต่สิ่งที่ผมจะไม่ทำคือการอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้และย้ายไปประเทศอื่นเพื่อทำในสิ่งเดียวกันกับตอนนี้ผมไม่เหลือพลังงานที่จะทำแบบนั้นอีกแล้วผมยังอยู่ที่นี่สิ่งที่ผมทำอยู่ในทุกวันนี้แต่ความคิดที่จะย้ายไปเริ่มต้นใหม่กับทีมอื่นด้วยกระบวนการซ้อมต่างๆนานามากมายเต็มไปหมดไม่มีทางบางทีอาจจะเป็นงานคุมทีมชาติแต่นั่นแตกต่างออกไปโดยผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในช่วงที่ไม่สู้ดีนักนะครับหลังเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวจาก 9 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงถึง 8 คะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็แข่งมากกว่า 1 นัดด้วยและคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยละกันนะครับเว็บไซต์ BallDeaw ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ